สวัสดีครับสมาชิก FC ทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้แอดก็จะพามาตามดูสูตรกันต่อนะครับ สูตรนี้ งวดที่แล้วก็ลงให้นะครับผม งวดที่แล้วนะครับ ได้เด่น 3 ตัวนะครับก็คือ 2 3 4 นะครับ งวดนี้ก็เข้าไปที่ เลข 3 เนาะ สำรวจดูสูตรก่อนนะครับ ผลออกคือ 37เนาะงวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาผลออก 37 นะครับ ก็ เข้าไปที่เลข 3 นะครับสำหรับงวดที่ผ่านมา เข้าไปที่เลข 3 นะครับ ในหลัก 10 ก็เป็นเลข 3 หลัก 10 นะครับ เดี๋ยวจะไปคำนวณพร้อมกันครับงวดนี้ได้ตัวไหนนะครับผม ไปคำนวณพร้อมกันนะครับ ส่วนข้อมูลที่จะนำมาคำนวณนะครับ ของงวด ต่อไปในแอดอันนี้แอดจดไว้นะครับ จะใช้หลัก 10 กับหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่ 2 นะครับ ชุดนี้นะครับนี่ 904 เนาะ904 ก็ เลขหน้าหลัก 10 ก็คือ 0 นะครับ หลักหน่วยก็คือ 4 นะครับ ก็จะบวกกันนะครับ 0 บวก 4 ก็ได้ 4 เนาะตัวแรก 4 5 แล้วก็ 6 นะครับ เพราะฉะนั้นงวดนี้ก็จะได้เด่น 3 ตัวนะครับ ก็คือ 4 5 6 นะครับ ใน 2 ตัวล่างนะครับผม ก็รอดูผลนะครับผม